กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้เข้าชมคลิปนี้ทุกท่านนะคะ ฉากหลังของโยมเพนก็เป็นภาพบรรยากาศของโบสถ์นะด้านนอกของวัดห้วยจันทร์ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะคะ แล้วก็ที่เห็นการก่อสร้างคืบหน้าไปเกินครึ่งแบบนี้นะใช้เวลาไม่ถึง1 ปีค่ะ จากการสอบถามพระคุณเจ้าพระอธิการจักรีปัญญาธโรที่โยมเพนเคยทำคลิปที่เล่าให้ฟังว่าท่านมาจากการบวชหน้าไฟนะแล้วก็รู้สึกสงบเย็นนะคะกลายเป็น7 พรรษากลายเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็กลายเป็นโบสถ์หลังใหญ่หลังนี้นั่นเองนะท่านใช้วิธีบอกบุญขยับการก่อสร้างไปเรื่อยๆ โดยใช้ การบอกบุญทางสื่อโซเชียลนะคะ ถือว่าใช้สื่อโซเชียลได้อย่างคุ้มค่าเลยจริงๆนะคะ บอกไปเรื่อยๆ บอกช่อฟ้าทีละช่อ ประตูทีละบานหน้าต่างทีละช่องนะจน นี่คือผลลัพธ์ล่าสุดนะคะ แล้วก็วันที่ 17 18 นะเดือนนี้คือเดือนกุมภาพันธ์ 2567 มีบุญใหญ่เกิดขึ้นที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะคะนั่นคือมีการเททองหล่อพระประธานนะพอพูดถึงการทำบุญด้วยการสร้างพระพุทธรูปนะหรือว่าพุทธปฏิมาถวายพระศาสนาเพื่อเป็นพุทธบูชาอานิสงส์เราไม่ต้องพูดถึงเลยนะอานิสงส์เป็นอจินไตยซึ่งไม่สามารถที่จะ พูดหรือให้คำจำกัดความอานิสงส์ได้คือประมาณไม่ได้นั่นเองนะคะแล้วก็เอาหลักๆเลยแล้วกันนะที่ค้นใน Google แล้วเจอแน่นอนก็คือจะเป็นผู้ที่มีปัญญาล้ำเลิศนะมีร่างกายสมบูรณ์ครบ32 ประการ เป็นคนที่หุ่นดี รูปร่างดีหน้าตาดีนะแล้วก็สุขภาพดีมีโภคทรัพย์มากมายนะอันนี้คืออานิสงส์หลักๆนะแค่นี้นะก็ครอบคลุมอานิสงส์อย่างอื่นไปทั่วหมดแล้วนะบอกแล้วว่าการสร้างพระพุทธรูปถวายเพื่อเป็นพุทธบูชานั้นอานิสงส์มากเหลือเกินนะคะวันที่ 17 นะมีการสวดมนต์เย็นนะและหลังจากสวดมนต์เย็นก็จะมีมหรสพก็คือมีลิเกนะคะพอวันที่ 18 ช่วงเช้านะก็ช่วง 9 โมงก็จะมีการบวงสรวงนะแล้วก็เริ่มพิธีเททองหล่อพระประธานนะค่ำคืนก็จะมีรำวงย้อนยุคนะคะก็ขอเรียนเชิญญาติโยมทุกท่านนะมาร่วมบุญนะแล้วก็มาสนุกสนานนะกับกิจกรรมของวัดห้วยจันทร์ตำบลโคกตูมอำเภอเมืองนะคะจังหวัดลพบุรีแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่มาไม่ได้สามารถโอนร่วมบุญได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะเป็นเบอร์บัญชีของวัดนะคะกับอนุโมทนาบุญล่วงหน้าสำหรับผู้ที่มาร่วมงานและร่วมบุญค่ะ